อันนี้คือการขึ้นเสลียง เพราะคุณหมอเป้เดินไม่ไหวนะคะ คุณหมอเป้เลยต้องขึ้นเสลียง เสลียงที่นี่ถ้าขึ้นอันเขาคิชกูฏ ก็คือราคา สองพันห้าร้อย รูปี หรือราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ระยะเวลาก็ประมาณ หนึ่งกิโลกว่าๆเขาคิชกูฏ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นเขาคิชกูฏนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ ที่นี่จะ เหมือนปรับปรุงใหม่อะค่ะ แล้วก็กำลังจะสร้างปรับปรุงใหม่ หลังจากที่ปิดไปนานตอนที่เป็นโควิด เรื่องโควิดนะคะ แล้วก็คนที่แบกเสลี่ยงนี่คือแบบ แข็งแรงมาก ดูสิ แข็งแรงมาก ตรงนี้นะคะ ก็เราเตรียมจะขึ้น ปลายเขาคิชกูฏแล้วค่ะ ตรงที่พระพุทธองค์ท่านได้เขาเรียกว่าได้มาจำวัด ธงมียันมีชื่อคนนะคะ เต็มไปหมดเลย ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นแล้วค่ะ จะขึ้นไปกราบนมัสการแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมแผ่นทองมาแล้วค่ะ แล้วก็ เตรียมนั่งทำสมาธิ แล้วก็เตรียมที่จะสวดมนต์นะคะ เห็นอะไรอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า คือความเป็น เขาเรียกว่าอยู่ง่ายหรือแบบ ง่ายมาก เข้าห้องน้ำปัสสาวะ อุจจาระทำธุระส่วนตัวเนี่ย ก็คือข้างทางหมดเลย ทุกคนก็จะมีขวดน้ำหนึ่งขวด แล้วก็แวะทำธุระข้างทางเลย เพราะว่ามันจะห้องน้ำค่อนข้าง คือไม่มีอยู่แล้วยากมากๆนะคะ ถ้าไม่ใช่โรงแรม หรือเวลาเรามาแสวงบุญเอ่อศรีสังเวชนียสถานก็จะมี ทางวัดไทยพุทธคยาค่ะ ที่จะทำวัดตามจุดต่างๆ ก่อนที่จะเข้าประเทศเนปาลนะคะ เพราะว่า ท่านทำไว้เพื่อให้พวกเราเนี่ยค่ะ คนไทยที่ได้มาแสวงบุญได้ แวะ แล้วก็มีห้องน้ำเข้าแบบที่สะอาดสะอาด ตรงนี้นะคะคือ ถ้ำพระสารีบุตรนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไป ด้านบนที่จะไปนมัสการพระพุทธเจ้านะคะ เดี๋ยวเรา จะแวะกราบตรงถ้ำของ พระสารีบุตรก่อนนะคะ นี่นะคะ ซึ่งคุณหมอปูเป้เนี่ย ได้เตรียมแผ่นทองคำมาให้เราด้วย นี่เราก็เลยได้อานิสงส์แผ่นทองคำจากหมอเป้ไปนะคะ ได้มาติดทองอ่ะ ที่นี่เหมือนที่จำวัดของพระสารีบุตรที่ เอ่อมาอยู่ ด้านล่างเพื่อเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่ด้านบนนะคะ อ่ะเรามาเอาทองคำกันเพราะว่า เดี๋ยวหมอเป้เตรียมมาให้ก็จะขอหมอเป้นิดนึง ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะให้ทุกท่านถอดรองเท้า นี่เราก็จะถอดรองเท้าไว้นะคะ ใส่สีสดๆมาค่ะ เพราะว่า เราจะได้จำได้ เพราะทุกอย่างมันจะคล้ายๆกันไปหมด แต่รองเท้าของเรานี่คือจำได้แน่นอนค่ะ สีส้มสดเลยนะคะ นี่ก็เป็นด้านบนแล้วค่ะ แล้วก็เป็นด้านบนแล้วก็ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะมีการสวดมนต์กันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่คนไทย จะเป็นประเทศ น่าจะเป็น ไม่ญี่ปุ่นก็เกาหลีมั้งคะเนี่ย